จากฝรั่งที่เกลียดไทย สู่พลเมืองไทยใจไทยแท้ที่ไม่อยากกลับบ้าน สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ของชายชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง ที่จากเดิมเกลียดประเทศไทยมาก จนต้องซุกตัวอยู่ในห้องโรงแรม กลับกลายเป็นคนที่รอ 15 ปีเต็ม เพื่อได้สัญชาติไทย และสุดท้ายไม่อยากกลับบ้านเกิดอีกเลย เช้าวันหนึ่งปี 2004 ในสำนักงานกฎหมายใจกลางกรุงเทพ โทรศัพท์ดังกริ๊งกริ๊งเสียงฉุกเฉินผ่านหูฟัง คุณต้องมาพรุ่งนี้เช้า 9 โมงสำหรับพิธีสาบานตนเป็นพลเมืองไทย พอโครซิโอ ชายวัย 50 กว่าปี จ้องมองหูฟังด้วยสายตาแทบไม่เชื่อหู เขารอมาตั้ง 15 ปีแล้ว แต่นี่คือระบบไทยที่พระมหากษัตริย์ต้องทรงลงพระนามอนุมัติสัญชาติของคนต่างชาติด้วยพระองค์เอง และพระองค์ทรงทำเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ บางปีไม่ลงเลย แล้วปุ๊บหนึ่งลงพระนามหลายร้อยคนในครั้งเดียว วันนี้เป็นวันของเขา ปัญหาใหญ่มาแล้ว เขาไม่มีสูทสำหรับงานพิธี เพราะเพิ่งกลับจากฮ่องกง เสื้อผ้าสำคัญทั้งหมดยังอยู่ในกระเป๋าทางเดินทาง เขาต้องรีบไปซื้อสูทเร่งด่วน เพื่องานสำคัญที่สุดในชีวิต พอขับรถแท็กบินไปยังห้างสรรพสินค้าใกล้ที่สุด หัวใจเต้นแรง เขาใช้เวลาทั้งชีวิตเกือบ 40 ปีในไทย เห็นประเทศนี้เปลี่ยนจากดินแดนที่บริษัทต้องจ่ายเงินพิเศษให้พนักงานมาทำงาน เพราะถือเป็นสถานที่ทำงานลำบาก กลายเป็นเมืองที่ดีที่สุดอันดับ2ของโลก แต่การเดินทางครั้งแรกของพอไม่ใช่เรื่องโรแมนติก เขาเกลียดไทยจนอยากกลับบ้านทันที อากาศร้อนอบอ้าว ชื้นจนทนไม่ได้ สนามบินดอนเมืองเก่าแก่ น่าเบื่อ เขาซุกตัวอยู่แต่ในห้องแอร์ เกือบไม่ออกไปไหน แต่บริษัทโคเกตพาล์มโอลีฟส่งเขามาเปิดตลาดจีนและเวียดนาม ตอนนั้นคนอเมริกันเข้าประเทศเหล่านั้นไม่ได้ ต้องหาคนออสเตรเลียที่มีประสบการณ์ต่างประเทศมาแทน พอจึงมาไทยแทน แต่ใครจะรู้ว่าการมาครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาเรียนภาษาไทยกับครูสอนคนมุสลิมที่เคร่งครัดมาก ถ้าออกเสียงผิดจะโดนตีด้วยไม้บรรทัด หนูโง่ เอาแต่เรียนไป ครูพูด เมื่อเขาถามว่าทำไมมีสอดอตอหลายตัวแต่เสียงเหมือนกัน ส่วนคำหยาบเขาต้องไปเรียนจากคนในบาร์และร้านอาหาร โดยจ่ายเงินให้แปลให้ฟัง เพราะครูไม่ยอมสอน ร้านสูทในห้าง คึกคักไปด้วยลูกค้า พอเล่าให้พนักงานฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ผมต้องการสูทสำหรับพิธีสาบานตนเป็นพลเมืองไทย พรุ่งนี้เช้า เสียงเขาสั่นเล็กน้อย พนักงานเข้าใจทันทีว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของลูกค้าจึงช่วยหาสูทให้อย่างเอาใจใส่ คืนนั้นพอลนอนไม่หลับ 15 ปีที่รอคอยกำลังจะจบลงแล้ว เขานึกถึงการเปลี่ยนแปลงมหาศาลของประเทศไทย จากที่ป้ายต่างๆ แทบไม่มีภาษาอังกฤษ กลายเป็นเมืองสากลที่คนหนุ่มสาวพูดอังกฤษได้แทบทุกคน จากเมืองที่ยากจน กลายเป็นที่ที่ร้าน Wolfgang Puck Steakhouse เปิดได้ แม้ราคาอาหารหนึ่งมื้อ เท่ากับเงินเดือน 6 เดือนของคนไทยสมัยก่อน เช้าวันพิธี พอใส่สูทใหม่ขับรถไปราชการ ระหว่างทางบรรยากาศในใจเขาคือความตื่นเต้นปนประหม่า นี่จะเป็นวันที่เขาได้สิทธิ์ซื้อที่ดินทำธุรกิจที่คนต่างชาติทำไม่ได้ และเดินทางไปประเทศอาเซียนโดยไม่ต้องขอวีซ่า ที่ราชการมีคนรอเป็นแถวยาว หลายคนพาครอบครัวมาเป็นกำลังใจ บรรยากาศทึ่งเครียดปนดีใจ บางคนร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติ เขายืนอยู่ในแถวนั้น หัวใจเต้นรัวๆ นายพอลโครซิโอ เสียงเจ้าหน้าที่เรียก ครับ เขาตอบด้วยภาษาไทยที่ฝึกมา 15 ปี เจ้าหน้าที่ยิ้มให้ ช่วงเวลาการสาบานตนผ่านไปเหมือนฝัน เมื่อเขาถือหนังสือไทยเล่มแรกในมือ อารมณ์คือ ที่บ้านแล้ว แต่ความตลกเพิ่งจะเริ่มต้น หนังสือภาษาไทยสีบรอนซ์เข้ม ใบหน้าฝรั่งชัดเจน ผสมผสานแปลกๆ นี่แหละที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ฮาๆในอนาคต เหตุการณ์ที่น่าฮาที่สุดเกิดขึ้นที่สนามบินมอสโก เพราะคนไทยเข้ารัสเซียไม่ต้องขอวีซ่า เขาเดินทางไปกับพนักงานและทนายความรัสเซีย เมื่อถึงจุดตรวจหนังสือภาษาเดินทาง เจ้าหน้าที่ผู้หญิงดูหน้าเขา แล้วดูหนังสือภาษาเดินทาง แล้วดูหน้าอีก สีหน้าเธอเริ่มแปลกๆ เหมือนจะเรียกหัวหน้า คุณเกิดที่ออสเตรเลียใช่ไหม เธอถาม ใช่ครับ พอตอบ แล้วคุณยังมีสัญชาติออสเตรเลียอยู่ด้วยหรอ ทนายความรัสเซียที่เดินทางด้วย รีบบอก ไม่มีไม่มี เขาไม่มีแล้ว เขาไม่มีแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้หญิงจึงบอก โอเค งั้นผ่านได้ แล้วประทับตา วันนี้หลังจาก 20 ปีที่เป็นพลเมืองไทย พอลเป็นทนายความและนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ เขาเป็นพยานต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศไทย เห็นกรุงเทพกลายเป็นมหานครระดับโลก แต่สิ่งที่เขาเตือนคนต่างชาติเสมอคือ สุภาษิตจีนที่ว่า ใครๆ ก็หลอกฝรั่งได้ เพราะคนต่างชาติจะเสียเปรียบอยู่แล้ว ต้องลงทุนจ้างที่ปรึกษาที่ดี อย่าหาทางลัด เขาเคยเห็นคนซื้อบ้านผิดหลัง เคยเห็นคนให้รถให้บ้านกับผู้หญิง คิดว่าเธอแตกต่าง จนวันหนึ่งรู้ว่าไม่ต่างเลย แล้วต้องมาขอความช่วยเหลือ พ่อแม่ของพอลวัย 91 ปี ยังคงมาเที่ยวไทยปีละครั้ง แม่โมโหที่อาหารจีนในออสเตรเลียไม่อร่อย พ่อชอบอาหารไทย แต่ไม่ใส่พริก เขาบอกพ่อเสมอว่า ไม่ใส่พริก ไม่ใส่เครื่องเทศ มันไม่ใช่อาหารไทยหรอกครับ เมื่อคนไทยได้ยินพอลพูดภาษาไทย ปฏิกิริยาที่ได้รับคือคำชม ว้าว สำเนียงดีจังเลย หรือ เก่งมากเลยแหละ ไม่เคยมีปฏิกิริยาในทางลบ คนไทยจะให้คำแนะนำเป็นมิตรเสมอ ถ้าพูดยังไม่ถูก สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อพอลกลับไปออสเตรเลีย เขารู้สึกเบื่อเร็วมาก ทุกอย่างปิดตามเวลา ทุกอย่างต้องเดินทางไกล กฎระเบียบเยอะ ออสเตรเลียสงบเกินไป หลังจากอยู่ไทยเกือบ 40 ปี เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่นี่แล้ว ชายคนนี้ที่เคยเกลียดไทยจนต้องหลบอยู่ในห้องแอร์ วันนี้กลายเป็นคนที่บอกว่า ผมไม่กลับไปแล้ว นี่คือบ้านของผม นี่คือเรื่องราวของพอล โครซิโอ ชายออสเตรเลียที่ค้นพบว่า บ้านไม่ใช่ที่ที่เราเกิด แต่เป็นที่ที่เราเลือกใช้ชีวิต และเขาเลือกไทยเป็นบ้านตลอดกาล
หลายคนแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น มีทั้ง ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวชาวไทย บางคนบอกว่า คุณคู่ควรแล้ว และนี่แหละคนต่างชาติที่เราต้องการ แต่ก็มีเสียงเตือนและมุมมองตรงไปตรงมาด้วย บางคอมเมนต์บอกว่า สัญชาติไทยได้ยากมาก มีคนแชร์ว่า ตนเองแต่งงานกับคนไทยมานาน มีลูกแล้ว แต่ยังติดปัญหาวีซ่าและเงื่อนไขต่างๆ บางคนบอกว่า ถ้าคิดจะอยู่เมืองไทย ต้องขยัน อดทน ซื่อสัตย์ และไม่มีทางลัด มีคนเตือนด้วยว่า อย่าเข้าไปยุ่งการเมือง เพราะระบบไทยมีความซับซ้อน และเคยมีรัฐประหารหลายครั้ง นอกจากนี้ยังมีมุมเปรียบเทียบจากชาวต่างชาติ บางคนบอกว่า การได้สัญชาติไทยยากกว่าถูกลอตเตอรี่ บางคนเล่าว่าในประเทศของเขาให้สัญชาติคนต่างชาติปีละหลายแสนคน แต่ไทยมีเพียงไม่กี่สิบ และมีคนทึ่งที่แม้จะอยู่ไทยมาหลายสิบปี ก็ยังพูดไทยไม่คล่อง ในอีกมุมหนึ่ง มีคอมเมนต์สะท้อนภาพลักษณ์ของไทยว่า คนไทยส่วนใหญ่ใจดี ยิ้มแย้ม แม้จะมีคนไม่ดีก็มีน้อย มีคนบอกว่า ถ้าคุณแต่งงานกับคนไทยแล้วมีลูกจะได้สัญชาติเร็วขึ้น และบางคนก็แซวแบบขำๆ เช่น ได้สัญชาติแล้วก็เก็บสาวๆ ได้ตามใจ หรือตอนนี้เป็นลุงฝรั่งเต็มตัวแล้วนะ แม้จะมีเสียงหลากหลาย ทั้งยินดี เตือนใจ วิจารณ์หรือหยอกล้อ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ การได้สัญชาติไทยจากการโอนสัญชาติ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องใช้เวลา ความพยายาม และความตั้งใจจริง และเมื่อทำสำเร็จก็เป็น
ขอบคุณที่รับฟังครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ